น่ารักมากเมื่อแอคบ้านเบดของน้อง Money ได้ออกมาเปิดเผยบทสนทนา โดยแอค Money ไทยแลนด์ค่ะเล่าว่า Money เล่าว่าตัวเองอยากได้ Cry Baby มากๆ แต่ว่าหาซื้อยากขายหมดตลอด พอวันหนึ่งลิซ่าก็โทรมาหาว่าเห็นแต่เป็นราคา resale Money เลยปฏิเสธเพราะว่าแพงไป แต่ลิซ่าก็บอกไม่เป็นไรจะซื้อให้ แล้วก็ซื้อยกบล็อกทั้ง 6 ตัวให้เลยค่ะ
계속 품절이어서 못 사가지고 LISA가 구해줬 어.
LISA.
BLACKPINK LISA.
โอ้โห น่ารักมาก คือตุ๊กตา Cry Baby ให้ Money เพื่อนอยากได้ก็หามาให้น่ารักมากๆนะคะน้องลิซ่า ขนาดน้องลิซ่ายังซื้อราคาที่ up แล้วคิดดู นี่เลยค่ะน้องเป็นคนใจดีสปอร์ตสายเปย์นะคะ ชอบซื้อของให้คนที่สนิทสนิทและก็ไม่เกี่ยงราคาด้วยแค่อยากให้คนที่รับ happy เท่านั้นก็คือจบ ซึ่งสองคนนี้ก็ซี้กันที่สุดแล้วนะคะ ไม่แปลกใจเลยจริงๆ นี่แหละค่ะสาเหตุที่เห็นลิซ่าใน Pop Mart ทุกประเทศที่ไปชีคือซื้อแจกเพื่อนด้วย ซึ่งหลายๆ ครั้งก็จะเห็นพี่อลิส manager ของน้องลิซ่านะ หรือว่าคนใกล้ตัวน้องลิซ่าบ้างนะคะ แบบว่าห้อยลาบูบูก็คือจะห้อยกันทั้งแก๊งแบบนี้ ก็คาดว่าน้องซื้อแจกเพื่อนแหละ น่ารักน่าชังจริงๆ ก็เลยนำเรื่องนี้มาเมาท์มอยให้ได้ฟังกันสักเล็กน้อยค่ะ ถึงความสายเปย์ของบอสเราสายเปย์อยู่แล้วบอสลิซ่าซะอย่าง ดีใจแทน Money นะคะ ที่มีเพื่อนที่น่ารักแบบน้องลิซ่า
제가 아 근데 resale 너무 비싸 사지 마 이랬는데 아 됐어 그냥 사줄게 이래서
와, LISA 멋있다.